สบตากับฉัน บอกฉันที่จะมีชีวิต
โอ้ยคืนนี้มันยังหนาวแต่หนาวว่ะตั้งนอกหมอกเหมยกับตึมือตึ๊บไปหมด โอ้ มูมาหนาวครับ หนาวก็หนาวใครรับใครรับ
ทำไรอ่ะ ทำไรบุญตา ถามไม่ตอบใช่ไหม เอาไงดีวะ บอกดาบดีกว่า
อ่าอ่าอ่านี่นี่นี่จะมาหาอะไรนะจะมาง่วงอะไรตอนนี้ไม่ได้นะ
ง่วงครับตาม
อย่าลืมอย่าลืมที่หมวดเขาสั่งให้พวกเราจับตาดูไอ้หมอผีนี่ทั้งคืนเลยนะ
ครับครับ
เอาเฮ้ย แล้วนี่ควันอะไรเนี่ยเต็มเลยเนี่ยฮะ
อืมบะหมอกก็เหมยอ่ะทั้งนอกก็มีเต็มไปหมดน่ะ
หมอกอะไรมันจะหนาขนาดนี้ นี่จ่าไปดูดิว่าปลั๊กไฟสายไฟมันช็อตหรือเปล่าเนี่ยควันมันออกมาขนาดเนี้ย
เออจ่าเจลองลุกไปพอแล้ว
นอนกันไม่ได้เลยนะ นี่ลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมา
เออ
ยันเนี่ยกันได้แต่ผีเท่านั้น กันหมอผียังเข้าไม่ได้ ไอ้หน้าโง่ เสร็จข้าละนางเอื้องจันทร์ ข้าจะเอาของของเองไปทำพิธีตอกตะปูลงอาคม เองจะได้สิ้นฤทธิ์สักที
นาย เอื้องจันมันมาแล้ว ไอ้บุญตา
แต่ยังไม่ทันเรียกเองก็มาซะแล้วเหรอนางเอื้อง
ข้ามาเพื่อเอาชีวิตแก
ทำไมอวดเก่งนักเลย ข้าจะปลุกผีตายโหงมาสู้กับเอง <laughs> ใครยังไม่อยากเสียเวลาสู้กับเองตอนนี้ ถ้าเองผ่านพวกมันไปได้ เราค่อยไปเจอข้า <laughs>
คุณแม่กับน้าดาวหายไปไหนกันหมดอ่ะ น้าดาว น้าดาว น้าด นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะน้าดาวใครทำอะไรน้าดาวคะ
แม่แก แม่แกจะฆ่าฉัน
แล้ว แล้ว คุณแม่อยู่ที่ไหนคะน้าดาว
ฉันไม่รู้
บอกแล้วว่าอย่าหลับอย่าหลับ ดาบ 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 ตื่นเร็ว ดาบ จ้า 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 หมู หมู นี่ทุกคนเป็นอะไรกันไปหมด บุญตา ไอ้บุญตา
คุณภาษา นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณภาษาคุณภาษาคะ คุณภาษาคะ
คุณไหม
นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
นายบุญตาแหกคุกไปแล้วครับ
แย่แล้วค่ะคือฉันจะมาบอกคุณเหมือนกันนะคะว่าคุณแม่ทำลายน้าดาวแล้วก็หายตัวไปแล้วค่ะ
อะไรนะครับ นี่ นายบุญตาหายตัวไปพร้อมกับคุณเดินวาดอย่างกับนัดกันไว้ คืนนี้ต้องเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นแน่
ได้มาไหม
นี่ ฉันได้มาละ ไม่ดอกใดก็ดอกหนึ่งอะอยู่ในเนี้ย
ฮะ
อืม อะไรกันเนี่ย จะรู้ได้ไงเนี่ยว่าดอกไหนเป็นดอกไหนเนี่ย
ผู้อาคมถูกเสกในคืนจันทร์ดับ กลืนพลังแสงจันทร์เอาไว้ จะมองเห็นได้แต่ในความมืดเท่านั้น
นั่นไงดอกนั้น
นางเอื้องจันทร์ ปูลงอาคมดอกนี้จะต่อแกไว้ในนรกไม่ได้ไปผุดไปเกิด
ดี จะรออะไรอยู่ล่ะ รีบลงมือได้แล้ว
สัพเพสัตตาอเวลาโหนตุ สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงล้วนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น
นี่มันเสียงพระวรุณนี่
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
หลบไป ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ช่วยนางเอื้องจันทร์มันไม่ได้หรอก
อนีคาโหตุ
ข้าบอกให้หยุด พิธีใส่เวทจะต้องไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องไปจัดการสิ
แกจะบ้าหรือไงฮะ แกจะให้ฉันจัดการกับพระเนี่ยนะ ฉัน ฉันทำไม่ได้อะ
แกไม่กล้าข้าจะจัดการเอง ถือไว้ เสียเวลาข้าจริงๆ
หลวงพ่อหลวงพ่อครับหลวงพ่อเป็นไรครับหลวงพ่อหลวงพ่อครับ
คืน คืนนี้
คืนนี้คืนนี้ทำไมครับหลวงพ่อ
คืนนี้ แสงธรรมมืดมิด อวิชชาเข้าครอบงำ การก่อกรรม จะหนักหนาถึงที่สุด